เรียบร้อย happy ending เปิดตัวแล้วสำหรับลิเวอร์พูลนะในการเปิดตัววาตารุเอนโดนะครับก็รับเสื้อหมายเลข 3 ไปใส่เรียบร้อยนะครับกับคนนี้ปิดดีลอย่างรวดเร็วครับหลังลิเวอร์พูลประกาศการสัญญาคว้าตัววาตารุเอนโดกองกลางของสตุตการ์ดมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อมาอุดรูในแดนกลางพร้อมรับเสื้อหมายเลข 3ลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามตามหากองกลางคนใหม่จากที่ฟาบินโญรวมถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับต่างย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียพวกเขาพยายามเซ็นสัญญานักเตะใหม่ไม่ว่าจะเป็นโรเมโอลาเวียหรือว่ามอยเซสคาสโดแต่แม้จะตกลงค่าตัวก็ได้แต่นักเตะทั้งสองคนตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเชลซีแทนนะครับนั่นเลยทำให้ลิเวอร์พูลรีบมองหามิดฟิลด์ใหม่โดยไวเลยเพราะฤดูกาลใหม่เริ่มต้นไปแล้วก่อนจะเลือกเป้าหมายเซอร์ไพรส์ด้วยการหันไปหาเอนโดกองกลางในวัย 30 ปีพวกเขาบรรลุข้อตกลงเป็นค่าตัวประมาณ 19 ล้านยูโรครับประมาณ 16.2 ล้านปอนด์ก่อนจะดีลเซ็นสัญญากันอย่างรวดเร็ว เอนโดกลายเป็นนักเตะใหม่คนที่ 3 ของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ต่อจากอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซบอสไลนะครับ มาฟังสิ่งที่วาตารุเอนโดได้ให้สัมภาษณ์หน่อยหลังจากเปิดตัวกับลิเวอร์พูลแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ผมมีความสุขเป็นอย่างมากเลยล่ะและตื่นเต้นมากที่ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรใหญ่ในลิเวอร์พูลรู้สึก Amazing จริงๆและนี่ก็คือความฝันของผมนะผมฝันการได้เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาเสมอนี่คือความฝันที่เป็นจริงสำหรับผม นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ลงเล่นในแอนฟิลด์ผมอดใจรอที่จะลงสนามแอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนบอลของลิเวอร์พูลไม่ไหวแล้วล่ะผมเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับและผมเองก็จะออกเป็นนักเตะที่เน้นเกมรับอยู่สักหน่อยผมคิดว่าผมช่วยเกมรับของทีมได้และผมจะคุมแดนกลางได้ดีผมว่านั่นคืองานของผม ผมตื่นเต้นมากที่ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรนี้และผมตั้งตารอที่ได้เจอกับพวกคุณในแอนฟิลด์ไม่ไหวแล้วตอนนี้เราต้องบอกว่าวาตารุเอนโดคนนี้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับโชนันมาเบเร่นะครับในบ้านเกิดที่เจลีกก่อนย้ายไปอุรุวะเรดไดมอนด์แล้วตามด้วยการย้ายมาเล่นในยุโรปกับเซงทรูดองนะครับอยู่ 2 ฤดูกาลจากนั้นเขาก็ย้ายไปเล่นกับสตุตการ์ดแบบยืมตัวก่อนจะซื้อขาดเป็นทางการในภายหลังโดยตลอดเวลา 4 ปีกับทีมเนี่ยเขาลงสนามไป 133 เกมทำได้ 15 ประตูนะครับ วาตารุเอนโดคนนี้ยังผ่านการติดทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้ว 50 เกมทำได้ 2 ประตูนอกจากนี้ยังผ่านการลงสนามในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์มาแล้ว 4 นัดด้วยนะโอ้โหตอนนี้เรียบร้อยครับ เสร็จโจลิเวอร์พูลนะครับเปิดตัวแล้วสำหรับวาตารุเอนโดนักเตะจากเลือดซามูไรจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม